โอ้ เหลา ครับสวัสดีครับเอ้า เหลาวันนี้ ได้รับภารกิจล้างรถ ส่วนจานโออยู่ข้างหน้าบ้านครับจานโออยู่หน้าบ้าน จานโอไอ ซัก ซักไอตัวข้างในรถ เราก็มาดูเหลาล้างรถกันครับ เหลา คนขยัน แต่มีเครื่องอัดฉีดอย่างนี้มันก็ สบายเนาะ เราแค่ ถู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 ก็ ฉีดฉีดมันมันมันก็ออกแล้ว ฉีดมันมีหลายหัว หัวแหลมหัวบาน เหงาดิ <laughs> อันนี้คือชโลมน้ำยาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ฉีดล้างอย่างเดียว
เออกูเบียร์ไปเล่นขี้ต้ม
ฮะ
เบียร์ไปเล่นขี้ต้มเบียร์ล้างอยู่
<laughs>
ฮะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไปไหนเรามัน
เอ๊ะ
แล้ว ไอ้เบียร์เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเล่นขี้ต้ม ฮะ พรุ่งนี้ไปเล่นขี้ต้ม
<laughs>
ให้ขับไม่ล้างรถเลยนะไม่ไม่คือเลยเนาะ คนขับ
พูดหนึ่งมันกระทบสองนะ
เดี๋ยวคันนี้
<laughs> เขาเรียกเขาเรียกว่าพูดหนึ่งได้สองนะแบบเนี้ย
เหลืออันเดียวเนี่ยอันใหญ่ยกไหวก็ไม่รู้
ฮะ เหลืออันบนหัวบ่ แห้งยัง
แต่แห้งจนมันเสียรูปไปเลยอันอันขนาด
ทำไมอ่ะอ๋อแห้งแล้วมันบิดบ่
โอ้มันบิด
บิดบิดแล้วก็เอากิ๊บยึดมันก็เข้าทรงเลย
คลิปมันไม่พอดีด้วยอ่ะ
<laughs> เอาน้ำหมดน้ำหมด ใจเย็นใจเย็น
ไม่เปิดน้ำอ่ะ
เปิดแล้ว แล้วฉีดฉีดจนน้ำไหลไม่ทันแล้ว
ปิดปั๊มก่อน น้ำหมดบ่
น้ำหมด
น้ำหมดแท้งเลยด้วยนะ
หมดแท้ง
นี่ไง
น้ำหมดแท้งต้องไปปั๊มทางนู้นใส่ก่อน
ไม่เป็นไร น้ำมันเต็มถัง
น้ำมันนู้นเต็มถังใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราไป เปิดน้ำใส่ถังฝั่งนู้นก่อนครับ
นี่ไปไหนไม่รู้
ไปเลยมาโอ้มา มาเปิดน้ำใส่ใส่ถังก่อน
ไปนะ
อ่ะ โอ้ ดูยายแกปลูกมะเขือ ปลูกมาสัก ใกล้แท้งเลย ปลูกสติดแท้งเลย อ๋อแล้วใครมาเลื่อยตัวนี้ออกทำไมนี่ เนี่ยเลื่อยตัวนี้ออกทำไมนี่ <laughs> อันนี้แหละตัวน้ำเข้าถังนี่ นี่เหรอ ไอตัวนี้แหละตัวน้ำเข้าถัง ฮะ แล้วมาเลื่อยออกทำไมจ๊ะ
สูบมันดันไม่ได้
มันมันดันไม่ไปมันดันไม่เข้า โอ้ติดง่ายดีเว้ย ฮะ
ไหลเยอะเนาะ
ไหลเนี่ยมาแล้วเนี่ย มาเข้าแล้วเนี่ย อู้ยายแกเอาไอ้จนมันออกหน่วยแล้วนะเอามาปลูกนี่อีก ดูว่ามะเขือแกออกออกลูกแล้วเนี่ย แล้วเวลาแกรดน้ำแกติดเครื่องนี่ไหม แกก็ติดเครื่องตัวนี้ป่ะ
ครับ
แกเอาเอาตัวนี้ออก
ครับ
นี่ เข้าแล้ว ปล่อยให้แต่มันได้ไหลให้มันได้ขึ้นให้เข้าตลอดของมันนั่นแหละ ไม่ยากหรอกทีเนี้ยแป๊บเดียวเต็มแล้ว
ไหนอ่ะ
ต้องเร่งเครื่องแรงๆไหม ฮะ
รู้สุดหรือยัง
นะใช้หูฟังครับ
มันไม่ไหลนะ
หลาย นั่นเด้ก็ใครทำบันไดขึ้นไปดูเนี่ยนะ เข้าแล้วเดี๋ยวมันก็เริ่มหนักแหละ
เหมือนวันนั้นเราตักน้ำ ใช่เลยแกะดู น้ำของ อย่างนี้
เออแกะดูก็ได้เด้จะไปยากอะไร
อ่าหัดเองก็ได้เอง
ยากมากกับการเอาน้ำเข้าถัง
ต้องเก๊กก่อน
<laughs>
อ่า เห็นไหมนะ
ไม่ไหล
โดนหลอก
ไม่ไหล
ต้องให้มันออก แล้วค่อยเอาใส่
นั่นแหละ เออ แปลว่ามันไม่ดูด ก็ต้องลงไปเดี๋ยวมันก็ดูดของมันมาแหละ
น้ำในหอยโข่งแห้งแน่นอน
อ่ะตักน้ำใส่ อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้ bye bye ครับผม